พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Sword of Justice นี่คือเกมแนว MMO หนังจีนกำลังภายในที่กราฟิกดูค่อนข้างสวยงาม บรรยากาศค่อนข้างดี และมีระบบในเกมเยอะแบบเยอะมากๆครับ เอาที่ผมชอบก่อนกันละกันก็คือเรื่องของการเหาะเหินเดินอากาศนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะบินได้เลยทีเดียวเชียวครับ คืออยู่บนอากาศได้นานมาก การต่อสู้นัวๆ combo มันสะใจแถมยังมีการทำ combo ระหว่าง 2 ธาตุได้อีกด้วย ส่วน PVP เป็นแบบ fair fight ไม่คิดของสู้กันอีลุงตุงนางสุดๆ ส่วนมินิเกมใน Open World ก็มีเยอะแบบเยอะมาก แถมยังมีระบบแต่งบ้านปลูกผักเลี้ยงสัตว์ได้อีกด้วย ใครที่กำลังหาเกมที่เล่นได้ทั้งวี่ทั้งวัน ผมว่าเกมนี้ก็โอเคอยู่นะ ส่วนใครที่สนใจแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมมีกำหนดเปิดจริง 7 พฤศจิกายน 2025 ทั้งมือถือและก็ PC ครับ สำหรับอาชีพในตอนนี้จะมีทั้งหมด 6 อาชีพด้วยกันนะครับ อาชีพแรกคือ Night Waker ครับ โดดเด่นเรื่องของ Damage และความคล่องตัวที่สูงเอามากๆครับ อาชีพต่อมา Iron Cat ใช้นวมหรือสนับมือและมีพลังป้องกันที่สูงมาก อาชีพต่อมา Bloodstorm อาชีพนี้จะใช้หอกเป็นหลักนะครับ และมี damage กับพลังป้องกันที่ไล่เลี่ยกันครับ อาชีพต่อมา Celestune อาชีพนี้ใช้กระบี่พินนะครับ มีระยะยิงที่ค่อนข้างไกล damage กับความคล่องตัวก็ค่อนข้างสูง อาชีพต่อมา Silk อาชีพนี้จะใช้ริบบิ้นในการจู่โจมนะครับ เป็นสาย support นะครับ ซึ่งมีระยะยิงและพลังป้องกันค่อนข้างสูง อาชีพสุดท้ายนูมีนาเขาบอกว่าใช้วิญญาณกู่ควบคุมเงาเรียกฝันได้นะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่มี damage สูงสุดเลยครับ ซึ่งทุกอาชีพสามารถเปลี่ยนเพศชายเพศหญิงได้เลยอิสระครับ พอเลือกอาชีพได้แล้วเขาจะมี preset การแต่งตัวละครให้ด้วยนะครับ พร้อมตัวอย่างชุดเป็นไงครับ เรียกได้ว่ามีค่อนข้างหลากหลายเลยครับ ดูดีมากๆ โอ้โห อันนี้คือโดนใจผมเลยครับ สวยมาก สวยครับ อันนี้ชอบเลย อันนี้ชอบเลย ดูดิเห็นไหมมีให้เลือกเป็น10เลยครับ อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักดีอะเลือกไม่ถูกเลยอะไม่รู้จะเลือกอะไรดี มีหลากหลายรูปแบบเอามากๆ ทีนี้เรามาดูผู้ชายบ้างดีกว่านะครับ เป็นไง โอ้โห หล่อเหลาไม่แพ้กันครับผม อย่างชอบเลยอะคือผมชอบเซตประมาณอย่างนี้เนาะ เมื่อกี้ตัวผู้หญิงที่ผมชอบเนี่ยก็จะประมาณนี้เหมือนกันใช่ไหม ส่วนด้านซ้ายเมนูที่2เนี่ยเอาไว้เปลี่ยนใบหน้ากับทรงผมนะครับ แล้วก็จะมีเมนูที่ 3 ด้านซ้ายล่างเอาไว้เปลี่ยนขนาดตัวนะครับ ซึ่งอันนี้ยังแก้ไขไม่ได้นะครับ แต่จริงๆมันแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าต้องผ่านพวกนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะให้เราสามารถปรับได้ตามความเยาว์วัยสูงอ้วนผอมอะไรเงี้ยนะครับ ได้ทั้งบริเวณลำตัวแล้วก็ใบหน้าทำได้เหมือนกันนะครับ และด้านซ้ายเนี่ยเขาจะให้เราอัปโหลดรูปเข้าไป และเดี๋ยวตัวเกมจะทำการประมวลผลให้มันคล้ายคลึงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนด้านซ้ายล่างอันที่ 3 อันนี้เขาให้เราใช้การ prompt นะครับ เขียนข้อความเข้าไปได้เลยว่าอยากจะได้ยังไงนู่นนั่นนี่ เขียนเข้าไปได้เลยสูงสุด 100 ตัวอักษรนะครับ แล้วกดปรับแต่งใบหน้า เขาก็จะทำการ generate มาให้นะครับ ซึ่งเรากดปุ่มเดิมเลยก็ได้ถ้าเกิดไม่พอใจเขาก็จะเปลี่ยนไปให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจเหมือนกัน ใคร prompt เก่งๆ ก็น่าจะทำออกมาได้สวยงามเลยละและสุดท้ายก็จะเป็นการปรับพวกสรีระร่างกายนั่นเองครับ ผมแอบส่องมาให้แล้วครับว่าไซส์นมก็ปรับได้นะ แต่มันไม่ได้ปรับได้เยอะอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูกันละกัน ท่านผู้ชมต้องเลือกทรงอกก่อนนะครับ แล้วก็เลือกความหนาแน่น แล้วก็ ลากมาให้มันถึง100และนี่ก็คือใหญ่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับถ้าเกิดเล็กสุดก็จะเป็นประมาณนี้แทบจะดูไม่ออกเลยครับพอเราแต่งตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะมีเป็น cutscene ให้เราดูแบบเท่ๆด้วยนะครับและมีคำคมให้เราด้วยนะดูนี่คำกล่าวถึงท่านผู้มีคุณธรรมอบอุ่นดุจหยกตนกเพียงแวบเดียวทำให้ใจคนสับสนนี่มันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยพอสร้างตัวละครเสร็จแล้วก็เวลาผ่านไป10 ปีนะครับเราโตกลายเป็นหนุ่มหรือหญิงสาวอันนี้ก็แล้วแต่สร้างตัวละครแบบไหนมานะฮะแล้วก็จะมี Quick Time Event นะครับเป็นการแย่งชาจากอาจารย์นะครับผมก็ดูเพลินๆเนี้ยมีอะไรเด้งมาก็รีบกดนะครับอย่ามัวแต่ดูเพลิน หลังจากนั้นอาจารย์เขาจะให้เราลงเขานะครับซึ่งเป็นการลงเขาที่เท่มากๆครับอาจารย์เขาจะเปลี่ยนบริเวณนี้ให้กลายเป็นน้ำแข็งครับแล้วเราก็สไลด์ลงไปได้เลยแบบนี้นะฮะแต่ว่าเส้นทางนี้ก็ยังลงไปไม่ถึงตีนเขานะครับเราก็ต้องใช้วิทยายุทธของเราในการลงไปอีกแล้วครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็น Quick Time Event ให้เรากดเป็นระยะระยะอีกด้วยครับ ส่วนวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนมันเป็นระบบ auto quest นั่นแหละเราแตะได้เลยครับเลยเดี๋ยวตัวละครเราก็จะเดินให้คุยให้อะไรให้นะครับที่ผมชอบในเกมนี้เลยคือบรรยากาศมันดูดีมากครับและเราก็สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้ก็หนังจีนกำลังภายในเนี่ยแหละครับเราสามารถลอยได้นานแบบนานมากๆเลยนะและถ้าเกิดว่าเรากดตรงจังหวะเห็นด้านล่างใช่ไหมครับมันจะมีแสงสีขาวอยู่แล้วกดสะสมไปเรื่อยๆจนมันจะขึ้นคำว่าสุดยอดด้านขวาล่างถ้าเป็นสุดยอดปั๊บเรากดเนี่ยก็จะกลายเป็นการพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วครับเป็นไง เรียกได้ว่าเหาะได้เลยดีกว่าเกมนี้คือเราอยู่บนอากาศได้แบบยาวนานมากโอเคอันนี้ผมเดินไปจนติดแมปแล้วมันไปต่อไม่ได้นะครับแล้วดูเป็นไงน้ำนี่สะท้อนเงาสวยมากเลยครับและเราสามารถวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะเป็นไง ขอบอกเลยว่าดูดีมากจริงๆครับเกมนี้ผมชอบมากเลยครับส่วนการต่อสู้เรียกได้ว่าเพลินดีครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกกี้กี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกตีแป๊บเดียวตุยเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอจอมยุทธด้วยกันนะครับอันนี้ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะครับเราไม่สามารถยืนแลกได้ครับเราต้องหลบด้วยอะไรด้วยส่วน auto ต่อสู้ผมไม่เห็นนะครับไม่รู้ว่าในมือถือเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะแต่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราอยากจะกดปุ่มเดียวแล้วให้มันทำ combo ให้เราเลยแบบอัตโนมัตินะครับวิธีการตั้งก็ดูด้านขวาล่างครับถ้าเกิดเราโจมตีสักครั้งหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เรากดตัวเนี้ยครับหรือว่าปุ่ม Y นั่นเองครับเราก็เลือกได้เลยว่าจะให้ combo ด้วยท่าอะไรบ้างถ้าไม่ชอบก็สามารถปิดได้ด้วยครับรวมไปถึงการตั้งค่า skill ถ้าเราอยากจะเอาท่าไหนเข้าออกก็คือสามารถลากแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลยครับลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยคือการทำ combo ธาตุนะครับผมอย่างเช่นเจอหญ้าแบบเนี้ยเราเอาไฟเผาได้นะครับไฟก็จะลุกลามไปในระยะเวลาหนึ่งเลยหรือเราใช้ลมอัดเข้าไปอีกทีก็ได้นะครับมันจะกระจายไฟเห็นไหมทำให้ไฟมันไปไกลขึ้นนะครับรวมไปถึงน้ำก็ทำได้นะเราเอาธาตุลมใส่น้ำเนี่ยน้ำมันก็จะกระจายออกไปด้านหน้าแบบนี้เป็นต้นนะครับและเราเอาไฟผสมน้ำก็ได้นะมันก็จะเกิดเป็นหมอกควันขึ้นมาแบบนี้ครับก็คือการระเหยนั่นเองครับ ส่วน skill ของเกมเนี้มีเยอะมากจริงๆครับท่านผู้ชมเปิดเมนูขึ้นมาแล้วดูที่วิชายุทธก็ได้ เข้ามาแล้วก็จะเจอ skill ของสำนักหรืออาชีพก่อนเลยเห็นไหมว่าโคตรเยอะเลยครับเยอะแบบเยอะมากครับแล้วดูด้านซ้ายโอ้โหมีทักษะพิเศษนู่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับผมคือแบบเยอะแบบเยอะมากจริงๆอ่ะแล้วก็จะมีอันนี้ที่น่าสนใจนะครับก็คือกำลังภายในครับเพราะว่ามันจะเป็น item ที่เอาไว้ติดตั้งให้กับตัวละครเรานั่นเองครับเราลองคลิกดูสักช่องหนึ่งก็ได้ คือจะติดตั้งอะไรเนี่ยดู 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือมันมีความสามารถอะไร อย่างที่ 2 เลยประกอบด้วยสสารอะไรครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ที่มันเป็นสสารหรือว่าธาตุเดียวกันเยอะๆ จนถึงตามที่กำหนดเช่น 4 ช่อง 8 ช่อง 12 ช่องอะไรเงี้ย มันจะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมด้วย ช่วงแรกก็แนะนำธาตุไฟ เพราะว่ามันจะเพิ่มความแรงของ skill นั่นเองครับ ส่วนธาตุไม้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการลด cooldown ของ skill ต่างๆ นั่นเองนะครับ และอันแรกสุดที่จะเป็นธาตุทองนะครับ ทองนี่ก็จะเพิ่มพวกอัตรา cri นู่นนั่นนี่ ถ้าเป็นธาตุน้ำก็จะเพิ่มอัตราที่เราจะได้รับการรักษาที่มันแรงขึ้นดีขึ้น และธาตุสุดท้ายเป็นธาตุดินจะทำให้โดนโจมตีเบาลงนั่นเองครับ ส่วนใครไม่อยากจะปวดหัวกับ skill ที่มียุบยับนะครับมาที่ด้านซ้ายล่างกลเม็ดวิทยายุทธได้นะครับในเนี้ยจะมี skill ที่เราจัดเอาไว้ให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีกลเม็ดงานประลอง ก็คือเกมเขาจัดเอาไว้ให้ครับว่าถ้าไปประลองควรใช้ skill แบบนี้ แต่เขาจะจัดให้แค่ skill สำนักครับถ้าเป็น skill พิเศษต่างๆเนี่ยต้องไปใส่เพิ่มอยู่ดีเนาะแล้วก็จะมีกลเม็ด dungeon ก็เอาไว้ใช้ในการลง dungeon แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะสร้าง preset ของเราขึ้นมาเองก็สามารถทำได้ครับ ทีเนี้ยมันจะมี skill พิเศษอันหนึ่งที่ได้จากการเปิดกระชับปองนะครับ อันนี้เล่นมาสักพักหนึ่งก่อนถึงจะได้ ให้เราเข้าไปที่เมนูเหล่ายอดฝีมือครับผม อันนี้คือเป็นศิษย์พี่ของเราใช่ไหมนั่นแหละ เราเล่นตามเนื้อเรื่องแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะครับผม ซึ่งเขาจะสามารถปล่อยพลังเหมือนที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้ได้ และถ้าเกิดเราใช้ไปเยอะๆเนี่ยเลเวลจะสูงขึ้นด้วย และถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครเนี้ยซ้ำสามารถอัพดาวได้ด้วยนะ อ้าวแล้วเราไปหาที่ไหนใช่ไหม ให้ย้อนกลับมาหน้าจอเนี้ยแล้วดูด้านซ้ายล่างจะมีคำสั่งค้นหา นี่แหละครับคือกาชาปอง ถ้าเป็นตู้แรกเนี่ยจะมีโอกาสเจอ 2 คนนี้ง่ายนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้คำสั่งอธิษฐานเลือกได้นะครับ ว่าเราอยากจะได้ใครเป็นพิเศษนะครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้ธรรมดาไม่ได้ pick up ใครเป็นพิเศษ แต่เราก็ยังสามารถเลือกอธิษฐานได้อยู่ดีนะครับว่าเราอยากจะได้ใคร เดี๋ยวผมลองเปิดกาชาให้ดูสักเล็กน้อยกันละกันนะครับ เนื่องจากเกมนี้เขาไม่ค่อยแจกตั๋วมาเท่าไหร่เลยนะฮะอ่ะลองดูลองดูรอบนี้จะได้ใครบ้างนะครับ เขาจะมีให้เราระบายสีด้วยนะครับเนี่ยเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ความเข้มขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนเขาให้ระบายรูปปลาไม่ใช่เหรอ ผมทำเละไปแล้วอะช่างมันก็แล้วกันนะครับ ค้นหาไปเลยอะลองดูได้ใครบ้าง คนแรกร่วนหมิงเจิ้ง ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกวัตถุดิบหมดเลยครับ ส่วนการันตีเกมนี้จะอยู่ที่ 50 roll นะครับ ก็คือเปิดไป 50 ใบ แต่ว่ามันไม่ได้มีโอกาสได้หน้าตู้นะครับ โอกาสได้หน้าตู้คือ 80%นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดอีก 50 ก็จะได้รับแน่นอน พูดง่ายๆคือเปิด 100 ใบถึงจะการันตีแบบ 100%นั่นเองครับ ส่วน rate กาชาปองถ้าเป็นระดับที่หายากสุดจะอยู่ที่ 1.5%นะครับ พอเราเปิดกาชาไปแล้วเราจะได้รับแต้มมาด้วยนะครับ สามารถเอาไปแลกได้ที่ร้านค้ารอยเท้ายอดฝีมือนะครับ ใช้ 250 แต้มในการแลกตัวละครระดับ SSR หรือว่าสีทอง เมื่อท่านผู้ชมเดิน quest ไปสักพักหนึ่งมันจะติดอันนี้ครับทำภารกิจเงาสะท้อนแห่งถ้ำสวรรค์นะครับซึ่งมันจะอยู่บริเวณด้านขวาบนนะครับที่เป็นจอมยุทธกอดดาบอยู่เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าจอประมาณแบบนี้เลยครับแล้วก็กดรับ quest นี้เอาไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะมี quest เงาสะท้อนขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเป็นสีแดงๆแบบนี้เนี่ยแหละอันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยแตะแล้วก็รอให้ตัวละครเราเดินไปถึง quest เนี่ยเขาจะให้เราสำรวจใต้ดินนะครับมีกล่องให้เก็บเพียบเลยล่ะแล้วก็มี puzzle เล็กๆน้อยๆครับให้เราทำการนำแสงไปส่องบริเวณหินตรงนี้ให้ได้ก็ง่ายๆหมุนไอ้นี่ 2-3 ทีก็จบแล้วนะครับและเราก็จะได้รับกระบี่อันใหม่มาครับกระบี่เนี่ยมีหน้าที่ในการเอาไว้ใช้ในการ warp ไปยังตำแหน่งที่กำหนดนั่นเองครับแต่ว่ามันจะต้องขึ้นสีเขียวๆแบบนี้ถึงจะไปได้นะครับผมไปลองดูโอ้โหแม่อย่างกับ Final Fantasy 15ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการสำรวจใน Open World บ้างดีกว่านะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นเป็นระยะระยะอยู่แล้วเรื่องของหีบที่มีให้เก็บมากมายแต่กล่องบางกล่องเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ไฟเผาหรือวิทยายุทธของเราก่อนถึงจะเก็บของด้านในได้หรือเราจะใช้คำสั่งแสวงพลังหรือว่าคลิกเมาส์กลางก็ได้นะครับจะเป็นการสแกนบริเวณรอบเนี่ยครับว่ามีอะไรที่สามารถพูดคุยหรือว่าปฏิสัมพันธ์ได้บ้างก็ลองไปกดดูกันละกันนะครับอาจจะเจอสมบัติที่ซ่อนอยู่คำสั่งสแกนเนี่ยนอกจากเจอสมบัติแล้วนะครับมันยังมีพวก quest รองด้วยนะเนี่ยแล้วก็มีให้เราสำรวจนู่นนั่นเนี่ยต่างๆลองไปสำรวจดูกันละกันนะครับมันจะมี quest ย่อยให้เราทำเพียบเลยนะครับยกตัวอย่างนี่แล้วกันที่เขายกแตงโมเนี่ยคือเราจะต้องทำการยกตามที่ครูฝึกกู้เขาบอกถ้าเขาบอกว่าผักกาดขาวย่อตัวคนที่ถือแตงโมไม่ต้องย่อตัวนะครับจนกว่าเขาพูดว่าแตงโมย่อตัวนั่นแหละเราถึงกดเพื่อทำการย่อตัวทำครบ4ครั้งก็จะได้รับรางวัลอะไรแบบเนี้ยคือมันจะมีพวก side quest mini game ให้เล่นเต็มไปหมดเลยอีกอันนึงที่ผมเจอเลยคือเขาจะให้เราเก็บหินแล้วก็โยนใส่บริเวณที่กำหนดนะครับอันนี้เราต้องกดที่ skill ค้างไว้แล้วก็ลากแล้วก็ปล่อยนะครับตอนแรกผมก็งงทำไมกด skill แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นอ๋อเขาเขียนบอกไว้ต้องอ่านดีๆนิดนึงเนาะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมเจอคือจะเป็นนกกระสาหรือนกกระเรียนก็ไม่รู้แหละเราคุยกับเขาเสร็จปั๊บเขาจะบินเลยนะครับแล้วเราก็บินไปเก็บของตามที่ระบุอันนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแต่ผมแนะนำว่าให้เก็บอันที่มันอยู่ล่างๆก่อนนะถ้าเกิดเราเก็บอันบนก่อนอ่ะเวลาเราจะล่อนลงไปข้างล่างอ่ะมันจะยากกว่าตอนที่เราบินขึ้นข้างบนไงส่วนอีกอย่างที่ผมเจอจะเป็นลูกบอลสีทองๆครับเก็บแล้วก็จะได้รับทั้ง EXP แล้วก็ได้รับไอเทมด้วยครับและมันมีอยู่หลายจุดมากเลยนะครับสงสัยต้องเปิด Google ดูว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างส่วนอีกอันนึงที่ผมเจอจะมีปัญหากับคนที่ปรับกราฟิกสูงนิดนึงเพราะว่าหญ้ามันสูงครับเนี่ยดูนะตัวอย่างมันจะมีหินอยู่ตรงนี้เห็นป่ะถ้าไม่สแกนบอกเลยหาไม่เจอนะครับโอเคพอได้หินมาแล้วเขาก็จะให้ระวังนะครับเห็นหินพวกนี้ไหมระวังให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับก็จะผ่าน quest ไปได้เห็นไหม ก็ลองดูกันแล้วกันครับระบบสแกนนี่ช่วยได้มากจริงๆครับ อันต่อมาที่ผมเจอเลยคือเป็นกังหันแบบนี้นะครับให้เราใช้ skill ธาตุลมโจมตีใส่เข้าไปมันจะหมุนแบบนี้ครับหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราวิ่งเก็บของนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นดอกไม้ครับให้เก็บทั้งหมด5ดอกเก็บครบปั๊บก็ได้รับรางวัลไปเลยครับผม อีกอันหนึ่งที่ผมเจอเลยคือมันจะเป็นหินแบบเนี้ยครับเนี่ยสแกนถึงจะเห็นครับถ้าไม่สแกนก็ดูยากไปนิดนึงครับอันนี้ก็ให้เราใช้วรยุทธ์นะครับอย่างเช่นการใช้ลมผลักอะไรแบบเนี้ยหินก็จะแตกแล้วเราก็ถึงจะเก็บของด้านในได้และถ้าเกิดเจอพวกสัตว์ก็ลองสแกนดูนะครับถ้ามันขึ้นสีทองแบบนี้ลองคุยกับมันดูครับอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้อย่างเช่นตัวเนี้ยเขาจะเดินผ่านเราไปเก็บสมบัติครับ ส่วนพวกผีเสื้อก็เหมือนกันครับเดินตามเขาไปแป๊บเดียวครับก็จะเจอกล่องสมบัติแล้วส่วนต่อมาเป็นหิ่งห้อยครับอันนี้ก็จะซับซ้อนนิดนึงครับก็ให้เราทำการเก็บหิ่งห้อยก่อนนะครับแล้วก็ให้เราใช้คำสั่งสแกนครับมันจะมีบอกว่าเราควรจะไปไว้ที่ไหนนั่นไงนั่นไง เอาไปไว้ในเสาหินนะครับเนี่ยก็เดินเข้าไปใกล้ๆได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวหิ่งห้อยจะอยู่ในเสาหินแล้วเห็นไหมนั่นแหละท่านผู้ชมก็ต้องไปเก็บมาให้ครบนะครับเมื่อกี้มันมี spoil บอกอยู่ว่า3จุดใช่ไหมนั่นแหละแล้วก็ทำแบบเนี้ย3รอบนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมเจอคือจะเป็นรอยหยดน้ำนะครับพอเราสำรวจเสร็จปั๊บมันจะมีเหมือนกับรอยขึ้นมาตรงกลางหน้าจอเลยเราต้องไปหาจุดที่มันสามารถวางภาพเนี่ยประกบกันได้พอดีนะครับแล้วเราถึงจะได้รับรางวัลอันนี้ก็ถือว่ายากเหมือนกันนะถ้าหาไม่เจอลองกดสแกนดูครับมันจะมีคำใบ้บอกอยู่ว่ามันอยู่แถวๆไหน และนี่แค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสามารถเปิดแผนที่ขึ้นมาดูได้เขาจะมีบอกอยู่ว่าบริเวณแถวเนี้ยเราสำรวจอะไรไปเท่าไหร่แล้วโอ้โหดูกล่องมีเป็นร้อยเลยแค่เฉพาะตรงนี้นะเนี่ยไม่ได้รวมที่อื่นๆเมืองอื่นๆนะครับบอกเลยใครชอบ Open World นี่สำรวจกันตาแตกเลยทีเดียวเชียวแต่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีคำสั่งติดตามนะครับเราสามารถที่จะตามหาของบางรายการที่สำคัญสำคัญได้ครับยกตัวอย่างอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมกดติดตามมาพอดีครับพอไปเหยียบแท่นเสร็จปั๊บมันจะมีแท่นโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับอันนี้เราก็ต้องเหยียบแท่นไปเรื่อยๆเนาะ นี่ครับมีลิฟต์ด้วยครับผมเอามีอันนั้นด้วยต้องกะดีๆนะฮะถ้าล่วงนี่วิ่งใหม่แน่นอนดูจากทรงแล้ว นี่ไงเจอสมบัติแล้วครับผมเอ้ยเดี๋ยวล่วงโอ้ยดีนะเกมเนี่ยมันปีนป่ายได้ไม่งั้นนะวิ่งใหม่เลยครับส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนก็ง่ายๆครับคลิกที่ชื่อคนได้เลยแล้วก็คลิกที่รูปแบนเนอร์ของเขาด้านซ้ายอ่ะมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยไม่ว่าเป็นการแชทเพิ่มเพื่อนเชิญเข้าทีมเป็นเพื่อนในสังคมเยี่ยมคฤหาสน์ใช่ไหมดูการแต่งตัวบล็อกหรือว่าประลองปักธงอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ส่วนการดีลของเดียวของไม่มีเนาะแต่ผมแอบเห็นนะครับว่าถ้าเกิดเราเป็นพันธมิตรร่วมสาบานกันอ่ะมันจะสามารถดีลของกันได้บางส่วนครับเนี่ยผมกดรายละเอียดให้ดูก็ได้นี่ไงนี่ไงหลังจากจัดตั้งพันธมิตรสาบานแล้วจะสามารถปลดล็อกการแลกเปลี่ยนบางส่วนของทรัพย์สินเสรีและได้รับรางวัลรูปลักษณ์และความสนใจบางส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะดีลของเดลของใครก็ต้องมาเป็นพันธมิตรสาบานกันนะครับซึ่งมันสามารถทำได้สูงสุดถึง12คนเนาะ ส่วนระบบแต่งงานหรืออะไรพวกนี้ก็มีนะครับจะอยู่ในเมนูสายสัมพันธ์นะครับอันนี้อาจจะต้องเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับแล้วก็จีบกันไปเรื่อยๆนี่แหละเราถึงจะไปผูกวาสนากันได้นะครับซึ่งจะต้องเลเวล55ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็มีระดับความเป็นมิตรถึงมอบใจให้กันก่อนครับ ส่วนการซื้อขายเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปอาคารแล้วก็จะมีเหรียญอยู่ด้านบนนั่นแหละในเนี่ยมันจะรวมกันอยู่ระหว่างของที่เกมที่ขายที่ต้องใช้เงินซื้อไม่ว่าจะเป็นพวก costume ต่างๆนะครับแล้วก็ของสะดวกใช้ต่างๆ ทั้งหลายแหล่ก็จะอยู่ในนี้เนาะและถ้าเกิดท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างจะเจอคำสั่งซื้อขายเนี่ยแหละครับในเนี่ยจะเป็นตลาดซื้อขายของผู้เล่นกันจริงๆนะครับผมก็ลองไปแอบส่องดูได้จะซื้ออะไรนะครับถ้าเกิดเราจะขายเนี่ยให้สไลด์ด้านซ้ายดูนะครับมันจะมีอันเนี้ยการขายของฉันนะครับอันนี้ก็คือการขายของจะเห็นว่าผมแทบขายอะไรไม่ได้เลยได้แต่ของที่ผมไปเก็บมาหรือว่าไปตกปลามาเท่านั้นเองอ่ะและเกมเนี้ยมีการฝากขายตำลึงด้วยนะครับก็คือเงินในเกมเนี่ยเราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นหยกได้ถ้าเกิดว่ามันมีคนซื้อนะ ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับก็จะมีทั้ง dungeon และงานประลองนะครับเดี๋ยวพาไปดู dungeon ก่อนกันละกัน dungeon แรกสุดที่จะเจอเลยคือเรื่องราวลมฝนในยุทธภพนะครับอันนี้ผมลงไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูคือ dungeon เนี่ยเราสามารถลงกับเพื่อนได้สูงสุด6คนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนไม่เป็นไรนะครับเราสามารถที่จะลงแบบคนเดียวก็ได้และเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเขาจะจัดมาเป็น bot ให้ครับไม่ได้สู้แบบคนเดียวส่วนบรรยากาศการต่อสู้ใน dungeon เรียกได้ว่าอีลุงตุงนางมากครับเพราะว่าเกมนี้เราลง dungeon กันที่6คนเลยนะครับเป็นไงแป๊บเดียวศัตรูละลายหายไปเลยครับเล่นไปประมาณนาทีเดียวเท่านั้นเองครับก็เจอบอสแล้วครับบอสก็บอกเลยว่าชะตากรรมไม่แตกต่างกันครับแป๊บเดียวดูดิบอสนี่ละลายหายไปด้วยกันเลยครับสบายสบายสุดๆและใน dungeon นี้ยังมีโหมดการต่อสู้แบบ 2D side scrolling ด้วยนะครับผมดูอารมณ์เหมือนกับเป็นวาดภาพของจีนเลยใช่ไหมดูดีอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย dungeon ต่อมาฝันกระบี่ขอบผาเมื่อหาคนเจอแล้วเขาจะให้เราเลือกโชคชะตานะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลือกอะไรได้อะไรผมเคยเลือกอันนี้ไปก่อนอันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้จะลองเลือกค้อนทอดูกันแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เมื่อเข้ามาใน dungeon แล้วต้องเลือกอันนี้ก่อนนะครับโชคชะตาจิตตรัสรู้ครับผมมันจะเป็น buff โบนัสเพิ่มเติมอารมณ์ประมาณ roguelite อ่ะอันนี้ก็อาจจะต้องอ่านให้ดีก่อนที่จะเลือกนะครับแล้วผมก็เพิ่งรู้ตรงนี้เลยว่าไอ้ที่เราเลือกก่อนหน้านี้ครับมันจะส่งผลต่อ buff ที่เราจะได้เลือกด้วยครับอย่างค้อนทอเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพวกสายฟ้าเป็นหลักหลังจากนั้นเขาจะให้เราเลือก dungeon ที่เราจะต้องการจะลงนะครับก็คือถ้าเกิดอยากได้เหรียญทองมานี้เนาะถ้าเกิดอยากจะเพิ่มพลังชีวิตก็มาทางนี้นะครับและถ้าเกิดเรามีเงินเราสามารถซื้อของได้ที่ด้านล่างของหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมกดที่ตรงนี้ก็ได้เขาก็จะมีบอกว่าจะซื้ออะไรนะครับและแต่ละอันจะมาบวกอะไรบ้างผมซื้อพลังโจมตีไปก่อนกันละกันนะครับและเดี๋ยวพอเรามีเงินเนี่ยเราจะสามารถซื้ออีก2รายการได้และเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดวาร์ปอันนี้กันละกันครับเพราะว่าเราจะได้เหรียญทองเยอะเนาะในแต่ละห้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นการต่อสู้นั่นแหละครับก็แล้วแต่ว่าจะเจอศัตรูเป็นตัวอะไรฉากจะเป็นยังไงครับและพอเข้ามา6คนก็เหมือนเดิมครับสู้กันอีลุงตุงนางครับอุ๊ยเจอเหรียญนี่เราเดินเก็บได้เลยนะครับแล้วก็ได้เหรียญค่อนข้างเยอะเลยผมเคยลงมาก่อนหน้านี้แล้วถ้าไม่ได้เลือกห้องที่เป็นเหรียญทองเหรียญมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับเมื่อเราผ่านห้องไปได้เขาก็จะมี buff โบนัสให้เราเลือกด้วยนะครับอันนี้ก็อ่านให้ดีก่อนที่จะเลือกกันละกันเนาะ หลังจากนั้นก็จะเหมือนตอนแรกสุดครับเขาจะมีจิตตรัสรู้ให้เราเลือก buff โบนัสเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมี 2 ประตูใช่ไหมแล้วแต่เราจะเอาอะไร อันนี้เป็นวัตถุใช่ไหมอันนี้เป็นเหรียญทองนะครับก็เลือกให้ดีกันละกัน และก่อนจะไปก็อาจจะมีการซื้อของก่อนก็ได้นะครับเราจะได้เล่นได้ง่ายขึ้น แต่บางห้องอาจจะไม่ใช่การต่อสู้ก็ได้นะครับที่ผมเจอเลยคือเขาให้เราเล่นสโนว์บอร์ดนะครับเพื่อที่จะเก็บเหรียญแบบจุกๆเลยครับแล้วอิสระด้วยนะท่านผู้ชมจะเคลื่อนที่ไปทางไหนก็ได้เลยเต็มที่ท่านผู้ชมก็เล่นแบบนี้นี่แหละครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะปราบบอสประจำ dungeon ได้ครับทีนี้เรามาดู arena กันบ้างดีกว่านะครับมันจะมีการต่อสู้แบบหลายคนกับ3ต่อ3นะครับการต่อสู้หลายคนเนี่ยเราสามารถชวนเพื่อนมาได้ด้วยนะก็จะเป็นการจัดทีมก่อนที่จะไปสู้กับผู้เล่นอื่นสำหรับในโหมดนี้จะมีดาบให้เก็บด้วยนะครับถ้าเกิดเราเก็บปั๊บก็จะได้รับโบนัส status เพิ่มเติมไปเลยครับส่วนบรรยากาศการต่อสู้เรียกได้ว่านัวมากจริงนะครับเพราะว่าแบ่งเป็นฝ่ายละ12 คนไงสาด skill กันหูหลับตับไหมกันเลยทีเดียวเชียวครับโชคดีที่ผมเล่นอาชีพโจมตีระยะไกลไงก็เลยไม่ได้ไปคลุกวงในกับเขาครับอยู่ด้านนอกแล้วคอยแอบหลอยอย่างเดียวเมื่อสู้ไปสักพักหนึ่งจะมีบอสเกิดขึ้นมากลางแผนที่ด้วยนะครับถ้าเกิดใครจัดการได้แล้วก็จะได้คะแนนและความได้เปรียบเยอะเลยทีเดียวเชียวครับก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่มันนี่ครับอีลุงตุงทางดีเข้ามาบวกกันนัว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 เลยครับสนุกมาก ส่วน arena อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็น3ต่อ3นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้ครับส่วนในโหมดนี้ผมว่าธรรมดาไปนิดนึงครับโหมดที่แล้วมันกว่าเพราะว่ามันแค่3คนไงแล้วก็ไม่ได้มี mechanic อะไรครับก็คือบวกกันรัวๆๆๆจนกว่าจะตายกันไปข้างเลย นอกจาก dungeon และงานประลองแล้วมีกิจกรรมยามว่างด้วยครับเขาจะแบ่งเป็น 3 อันใหญ่ๆเลยครับอันแรกคือสถานะ หรือว่าเป็นพวก life skill นั่นแหละสมมติผมจะไปตกปลากันแล้วกันนะครับแล้วก็กดเรียนรู้ skill ก่อน และ quest ก็จะเด้งขึ้นมาด้านซ้ายบนนะครับก็คลิกที่ quest ได้เลยพอเดินทางมาถึงจุด quest แล้วนะครับเราก็จะสามารถตกปลาได้แล้วนะครับผมอันนี้เขาก็จะให้เราเลือกครับว่าจะตกไปตรงไหนก็ต้องตกในบริเวณที่มันมีปลาอยู่นะครับแล้วก็สามารถเลือกคันเบ็ดได้แล้วก็เลือกเหยื่อได้ถ้ามีนะถ้าไม่มีก็อาจจะกดคำสั่งไปรับก่อนก็ได้ครับและเดี๋ยวเขาจะเปิดเมนูขึ้นมาว่าซื้อได้จากที่ไหนปกติก็ซื้อจากระยะไกลแบบนี้ได้เลยครับโดยไม่ต้องเดินกลับเมืองหลังจากนั้นก็ตกปลาได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีทักษะเสริมอื่นๆนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นไง อันนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับให้ปลากินก่อนนี่ไงกินแล้วกินแล้วกดตกแค่นี้เลยเสร็จแล้วครับนอกจากปลาแล้วเนี่ยเราได้รับ EXP ของตัวละครเราอีกด้วยนะครับ ส่วนต่อมาอันนี้คือคฤหาสน์หรือว่าระบบบ้านนั่นเองครับ quest ของระบบนี้จะเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็จะเปิดที่เลเวล 43 พอเดินไปถึง quest นะครับเขาจะให้เราจ่ายเงิน 20,000 เพื่อที่จะซื้อโฉนดที่ดินนะครับซื้อมาแล้วก็กดใช้ให้เรียบร้อยครับพอซื้อมาแล้วก็กดใช้ให้เรียบร้อยแล้วก็คลิกบริเวณด้านขวาล่างครับจะเป็นการประทับตาซื้อนั่นเองครับและหลังจากนี้เราก็สามารถกลับไปที่คฤหาสน์ของเราได้แล้ว พอเราเข้ามาครั้งแรกเขาจะมีตัวอย่างให้เราดูด้วยครับว่าที่เนี่ยสามารถที่จะปลูกผักได้เลี้ยงสัตว์ได้ แล้วก็สามารถตกแต่งบ้านของเราได้อีกด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ใช้เวลาเล่นน่าจะนานอยู่ครับ หลังจากนั้นตัวเกมจะมี quest สอนเกี่ยวกับการบริหารจัดการที่ดินนะครับ อย่างแรกเลยก็คือวางบ้านก่อน ซึ่งเป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับ หลังจากนั้นตัวเกมเขาจะให้เรามาที่พื้นที่เพาะปลูกนะครับผมแค่เรายืนอยู่บนหญ้าเราก็สามารถขุดได้แล้วครับพอเรายืนอยู่บนสถานที่ที่เตรียมพร้อมในการเพาะปลูกได้แล้วดูด้านล่างเขาจะมีบอกเลยนะครับว่าเราสามารถปลูกอะไรได้บ้างในฤดูกาลนี้นะครับผมถ้าไม่มีซื้อได้เลยตรงนี้นะครับใช้เงินของเรานี่แหละซื้อได้เลยเดี๋ยวผมจะลองปลูกผักดูหน่อยกันแล้วกันไปเลยมะเขือม่วง พอเรากดเลือกเสร็จปั๊บด้านขวาล่างนะครับนี่แค่นี้นะครับก็จะเป็นการปลูกผักแล้วครับง่าย ๆ เลยครับผม พอปลูกผักเสร็จแล้วให้เดินมาคุยกับกังหันนะครับก็จะเป็นการรดน้ำนั่นเองนะครับผมระบบนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะ ระบบนี้ผมค่อนข้างชอบเลยครับเพราะว่าไม่ต้องไปรดน้ำทีละแปลงนะครับแล้วก็เราสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยการโรยปุ๋ยนะครับมายืนที่แปลงเพาะปลูกนี่แหละแล้วดูด้านขวาล่างนะครับผมมันจะสามารถโรยปุ๋ยได้ แต่ว่าต้องอัปเกรดฟาร์มถึงเวล2ก่อน แต่เกมอ่ะมันมีแจกมาให้ในระดับหนึ่งก็ลองโรยปุ๋ยดูกันแล้วกันนะครับพอโรยปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะลดระยะเวลาในการเติบโตนั่นเองครับอย่างเช่นมะเขือม่วงผมก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับรวมไปถึงฟักทองด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โรยปุ๋ยเอาไว้นั่นเองครับให้ท่านผู้ชมดูที่เมนูด้านบนครับเมนูที่2ครับที่เป็นรูปเหรียญกับคนอันนี้ก็คือจะมีพ่อค้ามารับซื้อของในราคาสูงนะครับถ้าเกิดเรามีก็เอาไปขายได้เลยครับและเวลาที่เราขายเนี่ยก็จะได้แต้มสำหรับการทำกิจกรรมในนี้นี่เองครับส่วนวิธีการอัปเกรดคฤหาสน์ของเราก็ไปดูที่รายละเอียดได้เลยนะครับมันจะมีบอกเงื่อนไขการอัปเกรดอยู่นี่เห็นไหมสี่อันนี้ผ่านแล้วจาก quest เขาให้เราทำนะครับที่จะไม่ผ่านมีอันเดียวเลยคือคะแนนการสร้างนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมต้องสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมก่อนนะครับผมซึ่งถ้าคฤหาสน์เรายังเลเวล1อยู่อ่ะมันยังสร้างได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะก็สร้างของซ้ำๆกันแล้วมายัดไว้ก่อนกันละกันผมใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยครับกว่าจะออกแบบบ้านให้ได้ตามที่เห็นนี้ครับพอดีเป็นคนที่ไม่มีหัวด้านศิลปะครับแต่ก็ได้ประมาณหนึ่งนะฮะอันนี้คือเราสามารถที่จะอัปเกรดบ้านขึ้นขั้น2เลยแหละเพราะว่าแต้มมันครบ360แต้มแล้วพอเราเลเวล2แล้วคราวนี้เราก็สามารถทำปศุสัตว์ได้แล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเลี้ยงสัตว์ก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมก็ซื้อสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งมาก่อนก็ได้นะครับมันจะมีบอกอยู่ด้านขวานะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับเลี้ยงอะไรเดียมีกระรอกนะครับแล้วก็มีกระต่ายมีเป็ดมีนกยูงนะครับเดี๋ยวเลี้ยงกระต่ายกันแล้วกันนะครับซื้อมาสัก2ตัวโอเคซื้อเสร็จแล้วก็คลิกที่ด้านขวาล่างเพื่อทำการฟักนะครับนี่ไงมาแล้วน้องกระต่าย น่ารักครับผม2ตัวมาแล้วครับแล้วเราก็สามารถเช็คสถานะของสัตว์ได้ที่ด้านขวานะครับเนี่ยแล้วเราก็คลิกได้เลยว่าเราจะคุยกับตัวไหนนะฮะพอเราคลิกเสร็จปั๊บเนี่ยดูด้านขวามันจะมีคำสั่งอื่นอีกเช่นลูบก็คือเล่นกับน้องเขานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามีความสุขอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องลูบอีกก็ได้เมื่อกี้ระบบมันแจ้งเตือนเนาะส่วนอันข้างๆกันจะเป็นการให้อาหารนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีอาหารเนี่ยเราต้องซื้อก่อนครับก็คือคลิกด้านล่างได้เลยตอนนี้มันจะเปลี่ยนเมนูแล้วเห็นไหมเราก็คลิกแล้วก็ซื้อได้เลยว่าเราจะซื้ออันไหนอะไรยังไงก็ซื้อเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็คลิกเลือก item นะครับแล้วก็ค่อยกดให้อาหารก็คือปุ่มด้านขวาล่างตัวนี้แหละจะเป็นการให้อาหารนั่นเองครับ ส่วนปุ่มถัดมาอันนี้จะเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดว่ายังไม่อิ่มก็ไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ และบางทีสัตว์เขาอึมาด้วย ผมคิดว่าน่าจะเอาไปทำปุ๋ยได้นะเดี๋ยวดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้นะฮะเก็บผลผลิตได้ยัง เก็บได้แล้วนะจ๊ะ ได้ขนกระต่าย ส่วนรูปนกหวีดนะครับที่อยู่ถัดมาอันนี้ก็คือการเรียกให้น้องๆมาหานั่นเองนะครับ ส่วนที่เป็นรูปน้องนางแอ่น2ตัวนี้คือการปล่อยน้องๆกลับสู่ธรรมชาตินั่นเองครับ ส่วนระบบเสริมอื่นๆในนี้นะครับจะเห็นว่ามีเรื่องของการเข้าสู่การอยู่ร่วมกันด้วยนะครับ อาจจะต้องไปจีบเป็นแฟนกันก่อนละมั้งถึงจะชวนได้ แต่ผมลองกดดูแล้วนะครับเขาบอกว่ายังไม่เปิดโปรดรอติดตามนะครับ แล้วก็สามารถไปเยี่ยมคฤหาสน์ของเพื่อนได้ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนแล้วนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับคำสั่งแม่แบบ อันนี้ก็คือสมมติท่านผู้ชมขี้เกียจที่จะมาตกแต่งเองก็สามารถจ่าย 60 ตำลึงค่าออกแบบได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีของอ่ะเขาก็จะไม่เอาของโหลดใส่ให้เราอยู่ดี เราก็ต้องซื้อของที่จำเป็นสำหรับแบบแปลนนั้นๆก่อนครับ ส่วนใครอยากจะลองสร้างบ้านอิสระนะครับ มันจะมีโหมด sandbox เปิดแล้วครับ ที่เป็นรูปกล่อง 3 กล่องนั่นแหละคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะสามารถออกแบบได้เลยอิสระโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะและนี่แค่คร่าวๆเท่านั้นนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอัปเกรดบ้านไปเรื่อยๆครับ มันจะมีสถานที่เปิดใหม่เต็มเลยครับ มีบนยอดเมฆด้วยนะ เดี๋ยววาร์ปไปให้ดูเลยแล้วกัน มันก็คือโซนสร้างบ้านอีกโซนหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งมันอยู่ค่อนข้างสูงเลยครับ เป็นไง นี่คือยอดเมฆนะครับ แล้วมันสูงขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ ท่านผู้ชมเห็นสี่เหลี่ยมๆตรงนั้นไหมที่หน้าผมจิ้มอยู่ในขณะนี้ นั่นคือบ้านที่ผมสร้างเมื่อกี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่โคตรของโคตรของโคตรใหญ่อะไม่เคยเห็นเกมไหนสร้างบ้านได้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ไม่รวมเกมแนว sandbox นะ หมายถึงเกมแนว MMO นี่แหละ และอีกอย่างหนึ่งคือความประทับใจนะครับ อันนี้ก็อารมณ์ประมาณจีบ NPC ที่เรารู้จักภายในเกมนั่นเองครับ ก็จะมีหลายอย่างเลย เช่นการมอบของขวัญการพูดคุย การพูดคุยก็จะมีให้เราตอบคำถามด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าตอบถูกหัวใจก็จะขึ้นเยอะนั่นแหละครับ ส่วนต่อมาเดินทางร่วมนะครับ อันนี้ต้องสนิทกันในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะไม่ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งค้นหาก็คือเดินทางไปหาเขาจริง ๆ ที่อยู่ในเกมนั่นแหละครับ ส่วนถัดมาจะเป็นการเดินทางนะครับ อันเนี้ยเขาจะมีการผลิตรางวัลไอดอลให้ด้วยดูด้านขวาล่างเห็นไหม อันนี้ก็อย่าลืมแวะมารับเป็นระยะระยะด้วย และด้านหลังพวกเนี้ยก็จะเป็น side quest นะครับ ถ้าว่างก็แวะไปทำด้วยกันละกันเนาะ ส่วนอีกที่หนึ่งจะเป็น quest รายวันครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนเห็น4/5ใช่ไหมเออจริงๆมัน0/5แหละ อันเนี้ยผมทำผ่านไป4 quest แล้วนะครับเขาจะมี quest ให้เราทำเป็นรายวัน ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทำอันไหนเราก็แค่กด refresh เขาก็จะทำการสุ่มให้กับเรานั่นเองนะครับทำแค่5 quest ต่อวันเท่านั้นแหละก็จะได้รับรางวัลสูงที่สุดแล้ว ทีนี้เรามาดูการอัปเกรดพวกอุปกรณ์บ้างดีกว่านะครับ มันจะอยู่เมนูสร้างเนี่ยแหละครับ อันแรกคือการอัปเกรดอุปกรณ์ครับ ถ้าเราได้ของมาแล้วเรามีหินก็ตีบวกไปได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์มันจะสืบทอดไปให้เราอยู่แล้ว 100%ครับ ส่วนการสร้างจะเป็นการ add status เสริมให้กับอุปกรณ์นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองกดดูก็ได้ครับ ก่อนหน้านี้ผมเคย add อันนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมสุ่มใหม่ จะเห็นว่าดูจากทรงแล้วอันเก่าน่าจะดีกว่า ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอันใหม่มันดีกว่า เราก็ใช้คำสั่งแทนที่ได้นะครับ แต่เราต้องเลือกอันที่เราต้องการแทนที่ก่อนนะ แต่ว่าผมมีอีกช่องหนึ่งว่างพอดีครับ ก็บันทึกไปในอีกช่องหนึ่งก่อนกันละกัน ส่วนการฝังก็คือการฝังหยกหรือว่า rune เข้าไปนั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะ เราซื้อแล้วก็ฝังเข้าไปได้เลยแบบนี้ครับ และถ้าเกิดเรามีเยอะๆก็เอาไปผสมเพื่อทำการอัปเกรดหยกได้นะครับ และนี่คือเบื้องต้นของเกมนี้เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมดูดเวลาชีวิตอีกเกมหนึ่งเลยครับ เอาละก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่า เอาที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนภาษาจริง ๆ ก็อย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะว่าเราสามารถเปลี่ยนภาษาแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ แล้วก็จะมี item code ถ้าเกิดใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อย แล้วก็มีการปรับขนาดเมาส์ด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ในมือถือยังไม่มีใช่ป่ะ เออ นั่นแหละมันมีแต่ใน PC ก็ลองมาดูกันละกันนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นภาพนะครับหรือว่าการตั้งค่ากราฟิกนั่นเองนะครับ อันนี้คือผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้ว คือมันยังไม่มีสุดขีดไง ก็ต้องรอติดตามนะครับ แค่นี้ภาพก็สวยมากอยู่แล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่า frame rate เขาไม่ได้มีระบุเป็นตัวเลข เขาจะระบุแบบนี้เลยต่ำปานกลางสูงสูงมาก ก็ไม่รู้ว่า frame rate เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่รำคาญคนเดินไปเดินมาเยอะเหลือเกิน เราก็สามารถที่จะซ่อนหรือว่าลดจำนวนคนได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดชื่อได้ด้วยใช่ไหมถ้าไม่อยากให้หน้าจอของเรารกจนเกินเหตุ ส่วนถัดมาจะเป็นมุมมองนะครับ ก็คือตอนต้นเกมเขาจะมีให้เราเลือกอยู่แล้วว่าเราอยากจะเล่นมุมมองแบบไหนนู่นนั่นเนี่ยครับ ถ้าเป็นที่ผมชอบเลยคือมุมมองตัวละครหลัก มันอารมณ์ประมาณแนวแอคชั่นดีไง แต่ถ้าเกิดใครอยากจะประหยัดทรัพยากรดูแต่มุมสูงอย่างเดียวก็เป็น 2.5D เนาะส่วนต่อมาจะเป็นการตั้งค่าปุ่มกดนะครับ อันนี้น่าจะมีแค่เฉพาะเวอร์ชัน PC นะครับ อันนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะเปลี่ยนปุ่มไหนอะไรยังไงครับงั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่กับเกม Sword of Justice ครับ